สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tticc Channel นะครับ เจอเหมือนเคยครับ 5v5 Tournament ของระบบ Tticc นะครับ มีการเก็บสกอร์ให้เพื่อนๆเล่นนะครับ ผมพากให้นะครับ เก็บทั้ง Win Rate นะครับ KDA นะ Kill Death Ratio Average Score ครับ แล้วผมจะคำนวณแต้มพวกนี้ที่เพื่อนๆได้นะครับ ออกมาเป็น MMR หรือ Matchmaking Rating นะครับ เป็นตัวคะแนนบ่งชี้นะครับว่าเพื่อนๆนะครับ ความสามารถประมาณไหนนะครับ โดยที่ base คะแนนอยู่ที่ 1,000 แต้มนะครับ มาเล่นด้วยกันได้ผมไลฟ์ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเวลา 1 ทุ่มกว่าเป็นต้นไปทาง Facebook นะครับ Facebook Fanpage ก็ Tticc Channel ได้เลยนะครับ เรามาดูเกมนี้กันดีกว่าครับมาทางฝั่งสีน้ำเงินครับ Key Player นะครับ ก็ต้องเป็นทางด้านคุณ หิวฮะ คุณหิวกินข้าวนะครับ แกก็ตอนนี้อยู่ที่ดีที่สุดครับฝั่งสีน้ำเงินนะแต่น้องใหม่เองเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทางด้านคุณ พี่สาวข้าผมทีหรือเปล่านะ แม่มาแฝงตัวมานะ อันดับหนึ่งนะครับใน Tticc Tournament นะตอนนี้ โอ้โห ถ้าใช่ก็โหดเลยนะครับแม่เล่นเซฟิสซะด้วยนะวันนี้ ส่วนฝั่งสีแดงครับ Key Player แน่นอนเขาต้องเป็นทางด้านการโยนะครับในปี 3019 ครับ ตอนนี้ที่ดีที่สุดของฝั่งสีแดงครับ เรามาดูเกมนี้กันดีกว่าครับว่าจะสูสีและคู่ขี้มันแค่ไหนครับไปติดตามกันได้เลยครับผม ไม่ใช่ 2 เกม 5 เกมก่อนถึงจะมี MMR นะ 5 เกมก่อนนะครับ calibrate แต้มตัวเองก่อนนะครับ นะน้องกันนะ มีซิปอีกฝั่งก็เล่นยากต้องดูซิปป่วนได้ขนาดไหน ใช่บัตเตอร์ไฟใช่ไหมไหลยากอยู่ ไอริสว่าฝั่งไหนชนะ มีเพื่อนๆว่าฝั่งไหนชนะกันครับผม สูสีนะตอนนี้ผมว่าต้องมาดูครับว่าทางด้าน เนี่ย TSODMM เนี่ยจะล้างอาถรรพ์ตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แล้วเอลสู snipe ไปทางด้านไฮยาเตะครับ โอ้โดนทุกดอกทุกคำครับ โอ้โห เลือดดำครับ แม่ไฮยาเตะ โอ้โห เกือบตายครับ โอ้โห เอลสูครับ โตโร่ดิทาก้าครับ โอ้โห เรียกว่าได้โดนทุกดอก ทุกบาท ทุกสตังค์ครับ แม่เซลฟิสนี่ตัวถนัดผมเลยนะเนี่ย ต้องมาดูครับว่า ป่าแต่ก่อนถนัดแล้วกันนะ ตอนนี้ไม่ค่อยถนัดแล้วพูดถนัดเดี๋ยวมา ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว แต่ก่อนนี่ช่ำอยู่ เล่นจนติดอันดับประเทศครับเพื่อนๆ โอ้โห แล้วเบสฟอร์มโบไม่โดนครับทางด้านเซฟิส เนี่ยบัตเตอร์ไฟดักอยู่พุ่มตรงนี้ครับ จะรอเอาครับแล้วลัมเบอร์เขาต้องเสีย flicker ไปครับโดนหนักจัดๆครับแล้วตายไปหนึ่งครับ first blood แล้วบัตเตอร์ไฟเข้าฝั่งไปทางด้านเลสเตอร์ครับ แม่ตายไปเลยครับแม่แต่มีเอลสูตร snipe ไปโดนทางด้านเซลฟิสครับโอ้แล้วทางด้านลิเลียนา burst ใส่แต่บัตเตอร์ไฟก็เกือบตายเหมือนกันนะ โอ้แลกกันไป1-1ครับฝั่งสีน้ำเงินและฝั่งสีแดงครับ มาลายีน่าครับเข้าไปคุยกับไอริครับ โอ้คุยกันดูเดือดจัดๆครับแม่นึกว่าเลเวล 4แล้ว <coughs> คิดว่าน้ำเงินเหรอ ถ้าไอริบอกน้ำเงินผมว่าแดงกันอ่ะจบๆไปผมว่าแดง อ่ะจะได้ตรงข้าม กด sub ต่อไม่ได้เพราะคุณมิ้นยังมี sub อยู่ครับ คุณมิ้นยังมี sub อยู่ ชื่อยังเป็น sub อยู่เลยคุณมิ้น ขอบคุณนะครับคุณมิ้นคุณมิ้นสวัสดีนะครับเป็นไงบ้างเนี่ย ใครเข้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณนะฮะ หาพวกใหญ่เลยไอริส หาพวกเฉยตัวเองไม่อยากต่อก็มาหาพวกให้คนอื่นโอ้ มันตัดวันนี้ค่ะเอาเหรอครับไม่ทราบเหมือนกันคุณมิ้นผมไม่ทราบเอาแล้วทางด้านเอลสูโดนจับไปก่อนแล้วให้เตะคุณนายบิดส่วนทันทีครับแม่ แต่ซิปจะอมให้ทางด้านบัตเตอร์อาเลสเตอร์ก็ไม่เอาครับแม่แล้วซิปต้องซิปโลหนีออกไปแล้วทางด้านลัมเบอร์เอิร์ธสปิตเตอร์ใส่ แต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เซลฟิสตรงนั้นรับตีนเยอะจัดๆครับจะไหวหรือเปล่าเรียบร้อยตายไปก่อนครับแม่ซิปอมไม่ทันแล้วทางด้านบัตเตอร์ไฟครับเรา เรียกว่าไหลอยู่ในป้อมครับตายไปเลยครับป้อมตีแรงจัดๆแล้วลัมเบอร์ก็ตายไปด้วยครับโดนยีน่าลำใส่ครับและซิปอมทำไมครับนั่น โอ้โหแล้วทางด้านลิเลียน่าครับโอ้โหแปลเป็นจิ้งจอกและกระโดดใส่เข้าไปทันทีนะถือตัวเองเป็นแท้งครับโอ้โห ตายไป3ครับตายไป4โอ้ฝั่งสีแดงครับโอ้โหแต่เอลสูครับโอ้ snipe อย่างเดียว แม่ snipe ไฮยาเตะครับเกือบตายอีกแล้ว มันไม่มีปุ่มให้กดต่อ sub เลยค่ะ กดยกเลิก sub ตรงไหนคะ ดูดิ ดูโอ้โหแล้วเซลฟิสครับแม่ โดดเดฟฟอร์บไปโดนไอรีครับแต่ไอรีเขายังมี dash หนีออกไปได้ เหลือกี่เกมครับคุณวรวัฒน์ถามไปตั้งนานแล้วยังไม่ตอบเลยเหลืออีกสองเหลือเกมนึงนะครับนี่เกมที่2แล้วนะครับคุณวรวัฒน์ MMR คือการวัดคะแนนผู้เล่นนะครับ เล่น 5 เกมครบนะครับ จะมีสกอร์บอกชื่อขึ้นใน scoreboard แล้วตรงนี้มาดูช็อตตรงนี้ก่อนครับยีน่าครับ โดนทางด้าน2-1ครับ โอ้ เรียบร้อยตายไปเลยครับ โอ้บัตเตอร์ไฟไอรีครับ MMR คือการวัดคะแนนความสามารถของผู้เล่นนะครับ Matchmaking Rating นะครับ เล่น 5 เกมนะ ชื่อขึ้นใน scoreboard นะจ๊ะ ครบ 5 เกมนะ
みんなの期待には背けないわ。
งั้นไม่ต่อนะครับคุณทิกเฮ้ย เรา ไม่ทราบแล้วแต่ครับคุณมิ้นผม เอาที่ คุณมิ้นสะดวกแล้วกันครับผมจริงๆก็อยากให้ต่อนะครับแต่มันไม่มีสุ่มก็ผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วคุณมิ้นเป็นไงบ้างครับเนี่ยงานหยุดปีใหม่ยังครับ เห็นว่าจบโอ้โหทางด้านไอเลสเตอร์โดนหนักจัดๆครับโอ้แต่ทางด้านลิเลน่าโดนเซลฟิสเดสฟอร์โมเข้าไปแล้วซิปโลใส่เขาได้ทันทีจะเปิดหรือเปล่าครับไฮเตะยังอดใจไว้อยู่ยังไม่ได้เขาได้บิดเข้าไปนะครับ โอ้แล้วบัตเตอร์ไฟเขาเข้าไปไหลใส่ทางด้านไฮเตะตายไปเลยครับแล้วโอ้ทางด้านเลสเตอร์จับครับแต่ไม่มี damage พอครับโอ้โห จับไม่ทันตั้งตัวครับตายไปอีก2ครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โหจับสวยแล้วแต่ไม่มีเพื่อนเพื่อนยังไม่พอแล้วอันนี้ครับโอ้เปิดสตีสติอันติใส่ครับ โอ้แล้วตายไปอีกครับทางด้านนีน่าครับโอ้แล้วโดนเฮเตสไนเข้าไปอีกครับเซลฟิสครับตายไป4ตัว โอ้โห อ้าวไม่ได้เลื่อนเหรอ ทำไมอะครับคุณมิ้น เราก็อุตส่าห์ปรับอุปนิสัยตัวเองแล้วนะว่าพูดเพราะขึ้นอะไรขึ้นไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่ได้อีกอะออนไลน์เลเตอร์จับไปตรงนั้นครับโอ้โหไม่มีเพื่อนอยู่ครับ ตายไปเลยครับโอ้แล้วควิกโลเข้าไปรีบไปเคลียร์คีฟครับแม่งเคลียร์ได้อยู่ครับ ทางด้านฝั่งสีน้ำเงินเสียป้อมด้านซ้ายและด้านขวาไปแล้วนะ ตอนนี้ เหลือ5-10 คิวครับแต่การเงินตามอยู่ทั้งหมด 3-4K เลยนะ โอ้โห ทางด้านโอ้โหเอิร์ธสปีเตอร์ใส่ครับตอนซิปอมออกมาครับโอ้สปีเตอร์สวยจริงๆครับทางด้านลัมเบอร์กินี่ครับโอ้โหตายไปเลยครับยีน่า
A blue team tower has been destroyed.
เซฟิสจะโดนต่อยครับแม่ ไหลแล้วเริ่มไหลครับ ดีใจ ดีใจยังไงครับ ดีใจยังไงคุณมิ้นทำไมล่ะ เลื่อนไม่ดีกว่าเหรอ โอ้เอลสูแก snipe สบายเลยนะ ไม่มีใครไปกดดันเลยครับ สะบัดสะบัดครับเอลสู เกมเริ่มทรงๆแล้วนะตามเงินตามอยู่ 5-6K ครับตอนนี้สีน้ำเงิน ผมเพิ่งเล่นได้ 2-3 ตาเอง เดี๋ยวครบ 5 ก็มีชื่อขึ้นใน scoreboard นะคุณกันตวิชไม่ต้องห่วงครับ 5 เกม calibrate 5 เกมอะนะเหมือนเวลาเราเล่น RoV ครบ 10 เกมก็ถึงจะมี rank เกิดขึ้นนะครับตามนั้นเลย มันเป็นระบบที่ต้อง calibrate เหรอครับคุณมิ้น แล้วถ้าไม่อยากเลื่อนแล้วเราเอาแล้วเอลฟิกก็เปิดอยู่คนเดียวตรงนั้นครับ3-1ครับโอ้เพื่อนเข้าไม่ทันหรือเปล่าครับแต่ยังรอดอยู่ครับโอ้โหมียีน่าเข้าไปฟิกเกอร์จะเอาไอรีครับแล้วได้ไปในที่สุดครับมีลัมเบอร์เข้ามารับกับแตกต่อแต่ตรงนั้นมีแค่ลัมเบอร์คนเดียว จะรอดหรือเปล่าครับลัมเบอร์กินนี่ครับมีเอลสูคอยยิง snipe อยู่ไกลๆครับมีบัตเตอร์ไฟกำลังวิ่งเข้ามาแล้วไฮเตะผู้ได้บิดเข้าไปแต่ลัมเบอร์ยังไม่ตายโอ้แล้วบัตเตอร์ไฟเข้ามาตรงนั้นครับทางด้านอเลสเตอร์จับทันทีแต่ติ๊กแกอมครับโอ้โห เรียบร้อยครับยีน่าก็ตายไปด้วย เหมือนจังหวะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ เหมือนจะเกือบสวยแล้วครับแม่บัตเตอร์ไฟมากดจับทันทีครับ แต่ damage ดันไม่มีครับฝั่งสีแดงสีน้ำเงินนะครับ โบก็โดนตัดสบายใจจริงผมก็โดนเหมือนกันครับ โบนัสผมก็ไม่มีเหมือนกัน โอ้ไลเลสเตอร์ครับ skill spam ตรงพุ่มตรงนั้นครับลัมเบอร์เลือดน้อยอยู่แล้วครับแม่ไม่ได้กลับหรือยังไงหรือลืมดูเลือดตัวเองตายไปเลยครับลัมเบอร์ ตกลงเป็นให้พนักงานดีกว่าเนาะมิ้นสบายใจกว่าใช่ไหม ก็ดีโอ้แล้วชิ้นแรกครับของอเลสเตอร์ item ชิ้นแรกเป็นตัดเลือดเลยนะ โอ้โห แม่ออกตัดเลือดชิ้นแรกครับ โอ้บัตเตอร์ไฟเงิน 9.9 แล้วนะ เงิน 10K แล้วบัตเตอร์ไฟครับโอ้โหมีดาบแดงแล้วนะ นำไปไกลแล้วเงินการบัตเตอร์ไฟครับโอ้โห อย่างที่บอกครับเซลฟิสมันได้แค่ ต้นเกมครับ late game มันเล่นยากอยู่อะเซลฟิส 7-13 คิวครับตอนนี้ คุณมิ้นได้เล่นบ้างปะเนี่ยคุณมิ้น RoV ครับหรือว่าช่วงนี้ทำอะไรครับคุณมิ้น หรือว่ายังไม่ได้หยุดครับอ๋อแล้วทางด้านเซลฟิสตายไปเลยครับโอ้โดนบัตเตอร์ไฟเข้าไปครับ กาลัมเบอร์ฮะ ปีแล้ว70ปีนี้20หาย50คิดเอาแค่นี้คุณดีโอผม หายเยอะครับผม
A blue team tower has been destroyed.
หายเยอะกว่านั้นอีกครับคุณมิ้น หายเยอะกว่านั้นอีกเอาให้เตะครับโอ้โหไปอยู่นั้นได้ยังไงครับเนี่ยตายไปเลยครับ3-1ครับ โอ้โหตอนนี้ต้องกันป้อมนะสีน้ำเงินครับ โอ้ดีนิวด้วยครับ ตรงนี้ครับเหมือนจะมีเรื่องหรือเปล่าครับซิปพยายามป้องกันคีครับแต่ไม่สำเร็จครับ ลิเลียน่ายังได้ไปอยู่และเอลสูสไนแม่ไม่โดนครับรอบนี้ครับ อยู่กันเยอะสไนไม่โดนอยู่กันน้อยสไนโดนอาจจะน่าเซฟิสครับเดฟฟอนโดไปไม่โดน โอ้โห สวัสดีคุณประกรณ์ด้วยครับ ตอน NJ แล้วไอดีครับเนียนป้อมซ้ายไปแล้วแตกไปเรียบร้อยครับ
Destroyed.
ป้อมทางด้านซ้าย
Kratos has been defeated.
ใช่ครับเห็นด้วยกับไอริสนะ เศรษฐกิจอย่างนี้ครับพังกันหมดแล้วครับ ผมหายเยอะกว่าคุณมิ้นอีกนะ หายเยอะกว่าอีกหาย 50K ครับปีหาย 50K ผมหายเยอะเลย โอ้โหแล้วเดฟฟอร์มโดนไม่โดนแล้วครับเซฟิสก็แล้วซิปไปอยู่นั้นครับเรียบร้อยน่าจะไม่รอดแล้วบัตเตอร์ไฟครับโดนไอเลเตอร์จับในที่สุดครับโอ้โหรอบนี้ครับจับสวยครับเพื่อนอยู่ครบ4คนครับได้ damage ใส่เต็มๆแม่บัตเตอร์ไฟไม่อยู่แล้วเพื่อนๆว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงินครับก็ยังไม่มีอยู่ดีเพราะซิปตายไปเหมือนกันนะครับ ได้ไฮเตะ แล้วตอนนั้นจับโดนทางด้านลัมเบยครับแม่เอลสูสไนครับแต่ยังไม่มีใครตายครับ ทางด้านเซลฟิสรับเริ่มโมโหครับไม่ไหวแล้วครับเอลสูตัวนี้ครับขอเอาสักหน่อยครับแม่แต่มีไอริสครับมาล็อกชีวิตไว้อยู่ครับ แม่แต่ว่าตัวเองก็ตายไปด้วยครับทางด้านเอลสูกับเซลฟิสตายไปคนละหนึ่งครับ ครับแม่ทางด้านซิปครับโลใส่ทางด้าน ไอริทันทีครับ มีบัตเตอร์ไฟมาคอยจะเนียนอยู่ครับ ทางด้านครับไอริครับโดนทางด้านยีน่าลำไฟครับแล้วเตะคุณไอบิดครับน่าจะมีบัตเตอร์ไฟมาลิซ้อนอยู่ครับแล้วแต่โดนจับทันทีแล้วก็ตายเช่นกันครับบัตเตอร์ไฟ มีเฮเซครับคอย skill อยู่ครับเป็น damage แล้วทางด้านเซลฟิสครับเดฟฟอร์โบไปโดนไป2ตัวครับทั้งลีเลียน่ากับลัมเบอร์ครับโอ้โห แม่ลัมเบอร์เอิร์ธสปิตเตอร์ช่วยไว้ไม่ทันครับแม่ลีเลียน่าตัดก่อน โอ้แล้วเดฟฟอร์โบอีกรอบครับโอ้โห ไอริมาแล้วครับ แต่ไม่ได้กด ulti นะ ไอเตะการเงินตอนนี้ได้อยู่ครับ 9.7K ครับแต่เอลสูเงินน้อยมากเลยนะ เอลสูครับเงินน้อยเกินครับเก็บเงินบ้างครับมัวแต่ snipe ครับแม่
Kratos has been defeated. Kratos has fallen into the abyss.
แล้วนะครับ Dark Slayer กำลังจะเกิดในตัวแรก ตัวที่2นะ15 นาทีแล้วนะ แล้วตรงนี้ครับเปิดทางด้านบิโต้ดราก้อนทันทีครับได้ Dark Rising ไปครับฝั่งสีแดงครับอัลเดอร์ไฟเก็บไป โทษทีที่มาช้าครับไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับสวัสดีครับคุณสมควรสวัสดีครับผม ยอดปีหน้า 3.5 ล้าน 3.5 ล้านนี่ต้องขายกี่คันครับคุณมิ้น7 คันปะ7 คันก็ได้แล้วมั้ง
The Dark Slayer has been defeated.
7 คัน 5 6 คัน 7 คันก็ได้แล้วแหละแล้ว Dark Slayer ครับ ก็ตกเป็นของฝั่งสีแดง แล้วปิดปีใหม่อย่างเขาเนี่ยคุณมิ้น พรุ่งนี้ทำอะไรครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำอะไร โอ้แล้วเอลสู snipe ครับไปโดนทางด้านยีน่าฮะ โอ้โห snipe ทั้งวันนะ ปล่อยรักปล่อยมังกรครับทางด้านเลนกลางนะ อ๋อแล้วเอลสูไปโดนพุ่มตรงนั้นครับแม่เอลฟิสครับแม่เดฟฟอร์มโบเข้าไปโดนครับ เกือบไปฮะเอลสูเกือบหน้ามืด โอ้ แล้วทางด้านแล้วทางด้านอเลสเตอร์โดนไอริเก็บโซโล่ไปครับโอ้โหแต่ตัวเองก็ตายเหมือนกันครับทางด้านไอริ โอ้แล้วเออสปิตเตอร์เข้าไปช่วยไอริครับ แม่ยังรอดอยู่หรือเปล่าครับแม่เก็บทางด้านยีน่าไปได้ครับฝั่งสีแดงครับ
A blue team tower has been destroyed.
ไอริไม่ตายด้วยนะแต่ก็ได้ทางบัตเตอร์ไฟหรือเปล่าครับเกิดใหม่กลับมารอดหรือเปล่าครับแม่ยังรอดอยู่ครับบัตเตอร์ไฟ
Ultimate.
โอ้โหเกิดใหม่กลับมายังรอดอยู่ครับโอ้โหตายไปแค่ลัมเบอร์ตัวเดียวครับให้เตะเก็บทางด้าน
Onslaught.
ลิเลน่าต่อฮะโอ้โหได้ไป2ครับ
A blue team tower has been destroyed.
แต่ไอริไม่ สนอะไรทั้งนั้นครับโอ้โหดันล่างครับดันกลางดันล่างครับตอนนี้ โอ้โห ทางด้านสเตฟิกครับเดฟฟอร์โมสโดนไป2 ตัวครับแม
A blue team tower has been destroyed.
่ ทางด้านโดนทางด้านบัตเตอร์ไฟกับไอรีครับแม่ตายไปเลยครับและไอรีไปโดนให้ป้อมตีครับโอ้โหเดินผิดไปหน่อย
Shut down. Double kill.
โอ้โหยังเก็บซ้ำ save ชีวิตสีน้ำเงินไว้ได้อยู่ครับฝั่งสีน้ำเงินทางด้านเซฟิตครับ ขายได้3 คันต่อเดือน เป็นเซลล์ก็อย่างเงี้ยมั้งคุณมิ้นเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ โอ้โหแล้วเอลสูครับแม่ตีคลิปไปหน่อยครับโดนเซฟิตครับไล่ครับหวดยับตับแตกโอ้แล้วทางด้านเอลสูครับ โอ้โห snipe สวนครับยิงเซฟิตหน้าหงายตายกลับบ้านไปเลยครับแต่ตัวเองก็ตายไปด้วยครับมีทางด้านเลสเตอร์เขาก็มาเก็บศพฮะโอ้โห เหมือนจะกินนิ่มครับแม่ ให้ไฮเตะออกของเหมือนจะทับกันหรือเปล่าครับเนี่ย ทางด้านฟอสเคปกับทางด้าน ไอ้ดาบคู่นะ เรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว ตอนนี้การเงินนี่ไม่ต้องสนแล้วนะเพราะว่ามันก็จะเริ่มตันกันหมดแล้วนะ17-23 คิวครับตอนนี้ เดือดจัดๆเด็ดเกเล่นยากเอาเรื่องเซฟิต สวัสดีคุณประกรณ์นะครับแม่มาดูเงียบๆนะครับ สวัสดีนะครับคุณมิ้นแล้วช่วงนี้คุณมิ้นทำอะไรครับคุณมิ้น หายไปนานมากเลยนะ แต่ก็ยังมา แวบๆมาบ้างนะครับก็ขอบคุณนะครับผม โอมิอาร์มครับใช่ครับโอมิอาร์มครับชื่อเรียกจำผิดนะโอมิอาร์มกับฟอสเคปนะพับกันอยู่ สวัสดีคุณวิภาวันด้วยครับผม แล้วตอนนี้ป้อมเหลือตันเดียวนะฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โหแล้วเอลสู snipe ครับโดนไปทางด้านอเลสเตอร์ครับ เลือดหายไปเป็นข้อเหมือนกัน17-23ครับ ขอเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ขายโอมิอาร์มทิ้งแล้วออกเป็นทางด้านเคียวแทนแล้วนะ ไว้กันชีวิตตอนตัวเองคุณไอบิดนะครับจะได้ไม่โดน cancel โอ้โห แล้วว่าเกมตอนนี้ โอ้ แล้วทางด้านลิเลียน่าทางด้านเลนี้ครับ dash dash flicker dash ครับ โอ้โห ใส่ ulti ใส่ทางด้านเลสเตอร์แต่กดแข็งทันนะครับสำเร็จ และแต่ทางด้านเซลฟิตเดฟฟอร์โบไปแต่ทางด้านลัมเบอร์กดล้างออกไปฮะ นะครับต้องเริ่มเข้มข้นขึ้นมาไปเรื่อยๆแล้วเลสเตอร์ครับจับบัตเตอร์ไฟทันทีครับ โอ้โหบัตเตอร์ไฟมีเกิดใหม่อีกรอบนึงจะเป็นยังไงครับทำไมต้องรีบเคลียร์ creep ตรงกลางครับ โอ้โห แล้วทางด้านไอรีครับไม่สนอะไรทั้งนั้นครับรีบตีป้อมอย่างเดียวแล้วจบไปเลย โอ้โห ไม่สน fight อะไรทั้งนั้นครับ ไอรีคนนี้ครับตีแต่ป้อมไฮเตะก็จะมากันพยายามเต็มที่คนในบิดเข้าไปแต่ก็ไม่ทันครับเพราะไอรีก็มี dash หนีออกไป มาดู MVP ครับฝั่งผู้แพ้ครับ 455 458 8.9 ครับเซลฟิตครับ ฝั่งผู้ชนะครับเป็นทางด้านไอรีครับ 5279.9 โอ้คะแนนก็ไม่ได้มีหลักสิบนะ รอบนี้